มาชมผลงานช่วงเย็นของเราครับกับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ กับชั้นที่2ครับผม ตอนนี้อาจารย์เจตลงไปแล้วครับ กับความลึกที่4.50 เมตรครับลงไปชั้นล่างครับผม อาจารย์ปอนกับอาจารย์มาอยู่ข้างบนครับเคลียริ่งพื้นที่ข้างบนครับเพื่อที่จะเอาดินชั้นที่2ขึ้นมาครับผม ดินชั้นล่างเป็นดินเหนียวครับผมดินเหนียวแล้วก็เป็นดินดานครับ นี่ฮะ โอ้ ก็จะขุดยากนิดนึงครับอุปสรรคในการทำงานก็คือจะขุดยากหน่อยครับเพราะว่า จะเป็นดินดานครับผม เนี่ยกองดินดาน วันนี้อาจารย์เจตน่าจะเกือบถึงนู่นครับ พรุ่งนี้น่าจะจบครับ น่าจะจบบ่อช่วงเที่ยงก็น่าจะจบครับเพราะว่า เรา เคลียร์ริ่งข้างบนเรียบร้อยโยนดินสบายแล้วครับ ก็คือง่ายๆนะครับตัวนี้คือ ปัญหาเราก็จะไม่เกิดข้างบนนะครับนิดๆหน่อยๆก็มีฝั่งนี้ครับที่ต้องเคลียร์ริ่งใหม่ครับเนาะเนี่ยฝั่งนี้ ของเรา บ่อนี้ โมเดลนี้หรือแปลงนี้เราเพิ่งทำงานไปที่2วันกับรถ1คันครับอาจารย์ปอนแล้วก็หยุดกันที่ 4-5 วันครับเพิ่งมาทำการวันนี้ครับ ก็วันนี้ก็มาด้วยกัน2คันครับเจ้าอาจารย์ไม้มาช่วยตอนบ่ายครับ เราก็ได้ลงชั้นที่1ชั้นที่2เรียบร้อยครับแล้วก็เคลียร์ดินชั้นบน โอ้ตรงนี้ทรมานมากเลยครับนี่ เคลียร์ดินชั้นบน เรียบร้อย ตอนนี้พามาลงดูชั้นล่างครับผม ดูสภาพดินครับผม โอ้โหครับ ดินอย่างนี้ไม่มีพังแน่นอนครับ เป็นดินดานบวกดินเหนียวครับดานชั้นบนแล้วก็เหนียวชั้นล่างครับ ความลึกตรงนี้อยู่ที่4.50 เมตรครับ ดูทีมงานของเราทำงานช่วงบ่ายครับบ่ายแก่ๆครับวันนี้ครับ วันนี้อยู่เฝ้ารถทั้งวันครับไม่ได้ไปไหนครับเพราะว่า เราจะดูทีมงานเราทำงานครับกับน้องๆทำงานกันเพราะว่า ของเราก็จะเปลี่ยนแบบไปดูครับเพราะว่า เจ้าของแปลงอยากได้ไงแล้วก็ติดทำให้เจ้าของแปลงท่านครับ ไม่มีปัญหาครับผม นี่ฮะ ฟันก็จะหมดแล้วครับ ฟันทู่แล้วครับผม เดี๋ยวเสร็จแปลงนี้ครับผมเอาฟันมาใส่ครับ โอ้อิจฉาพื้นที่ของท่านครับผม ตอนที่เรามาปักแปลงใหม่ๆมีน้ำมีต้นไม้เหมือนว่ามี วัชพืชเยอะแยะเลยครับพอเราทำงานมาวันที่3กันแล้วครับเนี่ย ทำงานวันที่3รูปร่างของโคกหนองนาก็ปรากฏขึ้นมาแล้วครับว่ารูปแบบของบ่อออกมายังไงแล้วก็ มวลดินจะไปอยู่ตรงไหนครับนี่ครับ ครับ ขุดไม่ยากครับก็ดึงดินพอได้ครับถือว่าไม่ยากมากมายครับ โมเดลตัวนี้แล้วก็ดินอย่างนี้เราพอทำงานได้ครับไม่มีปัญหาครับ ถือว่าไม่ยากในการทำงานของพวกเราครับ 4 โมงเย็นแล้วครับ เหลือการทำงานอีกประมาณชั่วโมงนึงครับ ให้ดูใกล้ๆครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ อันนี้พิกัดที่บ้าน น้องรักเทศบาลตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับการทำงานของทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา ทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ ปัญหาตรงนี้คือมวลดินเลยครับ เพราะว่าเราจะทิ้งดินได้ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาติดขัดเรื่องของสถานที่ครับเพราะว่าเราจะทำคันไม่ให้สูงมากครับ อุปสรรคและปัญหาของเราก็จะเป็นตรงนี้ครับผมเรื่องของการทำงานนี่แหละครับ โอ้ ไม่ได้ครับ นี่ครับ โอ้ครับ มาช่วยกันทอยดินแล้วครับกับ ทีมงานสวนขุดโคกหนองนาครับผมเนาะนี่ครับ เจ้า XCMG XE 215C ครับ มาช่วยกันทอยดินตรงนี้ครับ มาดูชั้นล่างในการทำงานครับนี่ฮะตอนนี้เราอยู่ในบ่อ ที่ปริมาณมวลดินที่จะขุดออกก็คือ 1,500 คิวครับ เป็นบ่อใหญ่เลยครับผม และความลึกที่6 เมตรครับ ให้ดูดินครับ ดินด่าน ข้างล่างจะเป็นเหนียวครับผม ข้างบนก็เป็นอาจารย์ไม้ครับ เจ้ายูห้า ช่วยเคลียร์ริ่งด้านบนครับผมเพื่อจะดึงดินออกไปแล้วก็ชั้น2ก็ อาจารย์เจจะได้โยนดินสบายๆเพราะเราดึงดินให้ถึงสุดนู้นเลยครับแล้วก็แต่ง ความเหมือนกับว่าเราจะทำให้ตรงนั้นเสมอเรียบร้อยแล้วค่อยมาเราเดินโยนขึ้นไปก็พอดีครับ จะง่ายมากขึ้นครับในการทำงานเนาะ มาดูรอบๆพื้นที่ของเราในการทำงานครับ วันนี้ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ก็ทำงานสะดวกครับถ้าไม่มีอุปสรรคเรื่องฝนฟ้าอากาศก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะ ชั้นล่างนี่น่าจะจบแน่นอนครับ เดินลำบากครับเนาะ โอ้ นี่ครับ ให้มาดูการทำงานช่วงบ่ายของเราครับ ฝากผลงานสุรัตน์รถขุดโคกน้องนาครับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับทีมงานรถขุดโคกน้องนา ครับพิกัดที่บ้านน้องรักเทศบาลตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับโมเดล3รายครับแปลงของท่าน วินัยครับผมเนาะ ของท่านวินัยครับ กับงานของพัฒนาชุมชน อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ